ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้จะว่าไปแล้วก็ อยากบอกว่าชีวิตจริงบางทีมันก็ยิ่งกว่านิยาย
ค่ะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาหนีออกจากบ้านไป แล้วก็หนีไปตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งเนี่ยคิดอยากจะกลับบ้าน แต่ว่าข้อมูลความทรงจำมันเลือนลางเหลือเกิน
อืม
จำได้แค่ว่าตัวเองชื่อเล่นชื่ออ้ำมีคุณพ่อชื่อนี้นามสกุลแบบนี้ บ้านเนี่ยในความทรงจำเขาเลือนๆรู้แต่ว่าอยู่บริเวณริมทางรถไฟ
อืม
แล้วที่สำคัญคือเขาไม่รู้หนังสืออะไรเลยแต่หาพยายามช่องทางจนกระทั่งติดต่อทางมูลนิธิกระจกเงา
ค่ะ อืม
จนกระทั่งที่สุดแล้วตามเจอคุณพ่อที่พลัดพรากกันมา 15 ปีครับ นี่นะฮะนี่คือนาทีที่ทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งคุณอ้ำคือคนที่ใส่เสื้อสีดำนะฮะและคุณพ่อก็คือคนที่ใส่เสื้อลาย นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ ก็ขออนุญาตให้คุณอ้ำได้พูดถึง
คือต้องบอกว่า อย่างที่เกริ่นไว้ฮะชีวิตจริงบางทีมันก็ยิ่งกว่านิยาย
ขออนุญาตให้ อ้ำได้พูดถึง
ออกจากบ้านไปตั้งแต่เด็กคือหนีออกจากบ้านไป
ได้รู้สึกยังไงบ้าง
แล้วก็ไปตะเวนอยู่ตรงนู้นตรงนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโตเป็นหนุ่มไปทำงานอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันพอถึงวันหยุดเขาเดินทางกลับบ้าน
อืม
ตัวเองก็คิดว่าทำไมเราไม่มีบ้านเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
ก็พยายามจะตามหาฮะว่ามีวิธีไหนที่จะพอกลับบ้านที่ตัวเองมีความทรงจำมันเลือนลางได้รู้แต่ว่าพ่อชื่อบุญธรรมแม่ชื่อแมวแล้วก็บ้านอยู่ชุมชนริมทางรถไฟไม่ทราบชื่อ รู้แต่ว่าบริเวณนั้นมีคลองหรือว่าแม่น้ำอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีตลาดอยู่หลังชุมชน
อืม
ด้วยข้อมูลอันน้อยนิดเหล่านี้ ประกอบกับเจ้าตัว ไม่รู้เรื่อง ตัวหนังสืออ่านไม่ออก
น้องไม่ได้เรียนค่ะ
เขียนไม่ได้ฮะแต่ที่สุดแล้วก็ตามมาจนเจออยากไปให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ก่อนนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้ที่ได้เจอคุณพ่อแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
กอดพ่อหน่อยอ้ามกอดพ่อหน่อย เอากอดพ่อหน่อย ขอโทษ ที่ผมหนีออกไปเพราะผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะ ผมไม่ได้การจะหนีมาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น ผมจำไม่ได้ครับ
นี่นะฮะคือ ใจความสำคัญก็คือคุณอ้ำเนี่ยเล่าว่าหนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็กจำความก็ไม่ค่อยได้ตอนนั้นเพื่อนชักชวนให้ไปนั่งรถเมล์เล่นแล้วพอออกไปแล้วก็ไม่ได้กลับไปเลยใช้ชีวิตคือไปเป็นขอทานอยู่ตามท้องสนามหลวงแล้วก็ตรอกข้าวสารกลางคืนก็ไปนอนใต้แผงที่เขาขายซีดีกัน
ค่ะ
จนพอโตแล้วเนี่ยไม่สามารถจะขอทานได้แล้วก็อาศัยเก็บของเก่าขายแล้วก็อาศัยข้าววัดกิน จนกระทั่ง6 ปีที่แล้วเพื่อนชวนไปทำงานที่เขาเต่าหัวหินแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่าฮะวันหยุดเพื่อนเขาก็กลับบ้าน ตัวเองก็พยายามนึกว่าเอ๊ะเรามีบ้านหรือเปล่า
อืม
อยากจะกลับไปพบคนที่บ้านแต่ความทรงจำมันเลือนลางเหลือเกินก็เลย หาวิธีติดต่อแต่ว่าไม่รู้หนังสือ อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้แต่ว่าเคยไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์เลยใช้โปรแกรม
แล้วทำยังไง ค่ะ
Google พูดใส่ลงไปในนั้น
อืม
ว่าเด็กหายด้วยความคาดหวังว่าจะสามารถ search ไปเจอข่าวที่ครอบครัวตามหาตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าคำว่าเด็กหายดังกล่าวนั้น Google พาไปที่ Facebook ศูนย์ข้อมูลคนหายของมูลนิธิกระจกเงา ก็เลยพยายามติดต่อไปที่ Facebook ของมูลนิธิที่ว่านี้นะฮะเพราะว่าเห็นว่ามีคนติดตามมากกว่า 400,000 คน ปัญหาขั้นต่อมาคือจะแชทไปคุยกับแอดมินเขาได้ยังไงเพราะไม่รู้ภาษา
ค่ะ
ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อ๋อ
ก็ใช้ Google ที่ว่านี้พูดลงไปว่าต้องการสื่อสารอะไรแล้วก็ก๊อปข้อความนี้ส่งไปคุยกับแอดมิน
อืม
จนกระทั่งทางฝั่งนี้เขารับเรื่องเอาไว้แล้วก็ประสานหลายหน่วยงานนะครับทั้งตำรวจรถไฟ แล้วก็ตอนแรกเขาพยายามไปหาอยู่จุดหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าเป็นศูนย์ที่เกี่ยวกับชุมชนรถไฟเหมือนกันแต่ไม่ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอชุมชนที่2เพราะมีคนให้ข้อมูลผ่านทาง Facebook มาจนกระทั่งตามเจอในที่สุดนะครับ นี่ฮะใครจะไปเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ในชีวิตจริงก็มีเหมือนกัน ส่วนคุณพ่อบุญธรรมพายละมูลปัจจุบันอายุ 54 ปี บอกว่า 15 ปีก่อนลูกหายออกจากบ้านไปพยายามตามหาแล้วแต่ว่าไม่พบตัวและตอนนั้นตัวเองมีอาชีพขับรถประจำทาง ก็พยายามใช้เวลาเท่าที่มีตามหาแต่สุดท้ายก็ไม่เจอนะครับก็เลยพลัดพรากกันไป ทุกวันนี้ป่วยเป็นเบาหวานและแขนขาอ่อนแรง ดีใจมากที่รู้ว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งกลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็พร้อมจะรับลูกกลับมาอยู่ครอบครัวพร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
ก็ แสดงความยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ทาง
และต้องค่ะ
มูลนิธิบอกว่าเคสแบบนี้ยังมีอีกเยอะ
อืมต้องขอบคุณความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้วยนะคะที่ช่วยให้น้องได้เจอกับครอบครัวค่ะ
ใช่ฮะ ครับต้องขอบคุณหลายหน่วยงานฮะเพราะว่าทั้งตำรวจรถไฟ
อืม ค่ะ <chuckles> อืม
ทั้งหลายหน่วยงานที่เขาพยายามไปตามหาอยู่
เยอะเลยนะคะ
2-3 ที่จนกระทั่งพบเบาะแสแล้วก็เจอครอบครัวในที่สุดนะครับ
ค่ะ